ประชิมและอุดรนะครับ ซึ่ง สิ่งที่จะมาพูดนั้นเป็นเรื่องของ ความยั่งยืน แต่ว่าที่สำคัญก็คือว่า ผมคิดว่าผมโชคดีที่ได้มีโอกาสมาอยู่กับท่านผู้นำทั้งหลาย และก็เป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ เพราะ พี่ๆคือผู้นำการเปลี่ยนแปลง นะครับ ผมฝันมาหลายสิบปีว่า อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ประมาณ 25 ล้านคนของประเทศไทย ซึ่งอยู่ภาคเกษตร อย่างปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่จนดักดาน แล้วก็จนขึ้นทุกวัน ทำมากจนมากทำน้อยจนน้อย คำว่าจนดูตรงไหน ดูจากหนี้ที่เพิ่มขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็เชื่อว่าผู้นำการเปลี่ยนแปลง รุ่น 15 และก็1ถึง15 และจะมีต่อในอนาคตจะเป็นตัวผลักดันให้ ฐานรากของเราคือพี่น้องส่วนใหญ่ สามารถที่จะหนีความยากจนได้ นะฮะผมเองมีโอกาสทำเรื่องนี้มาหลายปีในอดีต แต่ก็ไม่สำเร็จ และแถม ยังไม่สามารถทัดทาน นักการเมืองที่ทำให้บ้านเมือง ล่มจมมากกว่าเดิม นะฮะตั้งแต่ค่าจ้าง300 ล้าน300 บาทต่อวัน นะฮะก็เจ๊งไปเป็นแถว ตอนนั้นผมสู้จนทั้งว่า แพ้นะฮะหมดเวลาใช่ไหมฮะหมดเวลา ก็กลับมาว่ารากหญ้าของประเทศก็คือส่วนของไผ่ที่ประจิมกับอุดรได้รับหมายนะครับ ซึ่ง ไผ่เนี่ยผมคิดว่าคนรู้จักมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ส่วนรายละเอียดนั้นผมพูดแค่นี้แล้วกันดีไหมฮะให้สาวงามทั้งสองคนเป็นคนนำเสนอขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณท่านประธานนะคะ ก็จากแนะนำกลุ่มประจิมแล้วก็กลุ่มอุดรนะคะ ก็ทีมเวิร์กของเราเนี่ยค่ะ ร่วมกันในทุกด้านแล้วก็ทุกฝ่ายที่เราทำงานอยู่นะคะค่ะ ต่อได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับในเรื่องของการสรุปประเด็นนะคะ จากการที่เราได้เรียนรู้จากท่านวิทยากรใน อาทิตย์ที่แล้วแล้วกันนะคะ ว่าท่านดร.ประสิทธิ์รูปต่ำนะคะ ท่านเป็นปราชญ์ทางด้านมูลนิธิสัมมาชีพปี 2567 ค่ะ ก็ได้พัฒนาแนวคิดในเรื่องของการทำป่าไผ่มาตั้งแต่ปี 2541 นะคะ ถ้าประวัติมีการผิดพลาดประการใดนะคะ ก็เชิญ ร่วมในการ รับผิดชอบได้ <laughs> ใช่ค่ะ ค่ะก็สำหรับปัจจุบันนะคะในเรื่องของการทำป่าไผ่ของท่านดร.ประสิทธิ์เนี่ยก็เป็นที่ยอมรับนะคะแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าต้นแบบของนักเกษตรกรอย่างกว้างขวางเลยนะคะแล้วก็เชิงไม่ว่าจะเป็นเชิงเทคนิคด้านเกษตรกรแล้วก็ในเรื่องของการแปรรูปต่างๆนะคะแล้วก็สำหรับกลุ่มประจินแล้วก็กลุ่มอุดรของเราเนี่ยก็ได้นำเสนอในเรื่องของการพัฒนาต่อยอดให้เกิดความยั่งยืนนะคะที่เราเรียกว่า sustainable อย่างไรนะคะในข้อแรกก็คือในเรื่องของการพัฒนาต่อยอดเชิงทั้งผลิตภัณฑ์แล้วก็ในเรื่องของกลยุทธ์ภายใต้แนวคิด ESG ค่ะแล้วก็มีการต่อยอดนะคะจากแนวคิดและความมุ่งมั่นของดร.ประสิทธิ์ที่ถ่ายทอดให้กับเรานะคะเรื่องที่สำคัญเลยก็คือในเรื่องของรายได้ของชุมชนซึ่งณปัจจุบันเนี่ยมีรายได้ประมาณ 35,000 ถึง 40,000 บาทต่อปีต่อไร่ท่านน่ะอยากจะเห็นว่าในชุมชนของท่านเนี่ยรายได้ต่อไร่เนี่ยอยากให้ถึง 100,000 บาทนะคะแล้วสิ่งที่ต่อยอดจากตรงนั้นก็คือในเรื่องของการทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวค่ะ จากแนวคิดทางพัฒนาดังกล่าวนะคะเรามีแผนธุรกิจอยากให้เป็นปอดใหญ่แห่งใหม่ใกล้กรุงเทพค่ะแล้วก็พัฒนาในเชิงผลิตภัณฑ์หน่อไม้โลยูริกแล้วก็ในเรื่องของการทำไบโอคาพัฒนาสาธารณูปโภคซึ่งคาดหวังว่าเราจะเก็บในสไลด์สุดท้ายมาด้วยนะคะเป็นเป้าหมายระยะสั้นค่ะเราจะมี Kick Off ในเรื่องของ ปอดใหม่แห่งใหญ่ใกล้กรุงเทพในวันที่ 1 ตุลาคม 2569 ค่ะ
ค่ะก็พี่ไทย wrap up ไปแล้วนะคะ คือไผ่ครบวงจรเนี่ยเกิดขึ้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราเนาะก็อยู่ในพื้นที่ของ EEC นะคะ ทีเนี้ยกระบวนการในการสังเคราะห์ข้อมูลเนี่ยเราโชคดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือมีทางอาจารย์ประสิทธิ์ก็มี passion ที่อยากทำเราก็สรุปออกมาว่าเอ๊ะ passion ของอาจารย์เนี่ยตรงกับ passion ของเราทุกคนก็เลยอยากปลูกไผ่กันไปด้วยเลยนะคะ ทีนี้ในข้อมูลนะคะเรื่องของ ไผ่ของอาจารย์เนี่ยเป็นวิสาหกิจ คือก็ได้ทุนสนับสนุนเกี่ยวกับ กรมส่งเสริมอยู่แล้วนะคะ ทีนี้แต่ว่าในภาพรวมเนี่ยยังเป็นขั้นต้นอยู่สิ่งแรกที่เราวิเคราะห์ออกมา 3 ประเด็นคือ ในเรื่องของกระบวนการ ของธุรกิจของวิสาหกิจของอาจารย์นะคะ ก็จะเป็นการนำไผ่มาแปรรูปขั้นต้นนะคะ เช่นหน่อไม้ดองหน่อไม้ต้มอะไรต่างๆ รวมไปถึงเริ่มขยับมาขั้นกลางนะคะ ก็เป็นลักษณะแปรรูปพื้นเบื้องต้นก็คือเอา เวสที่อยู่ในผลพลอยได้ที่อยู่ใน ส่วนของชาวไร่นะคะ ไม่ว่าจะเอามายกระดับเป็นเรื่องของตะเกียบ เรื่องของปุ๋ยใบไผ่นะคะ แล้วก็เรื่องของถ่านชาโคเนาะส่วนในเรื่องของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียของวิสาหกิจปัจจุบันเนี่ยอาจารย์ประสิทธิ์ก็ขายตลาดอยู่ที่ตลาดไทยเป็นหลักนะคะแมคโครแล้วก็กลุ่มเกษตรกรในพื้นที่ แล้วก็มีแนวโน้มที่อยากจะเอาผลิตภัณฑ์ส่งออกไปต่างประเทศด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนตอนนี้ก็ยังเป็นสมาชิกกลุ่มที่เป็น เครือข่ายของวิสาหกิจอยู่แล้วก็มีหน่วยงานภาครัฐมาสนับสนุนขั้นต้นนะคะทีนี้ในเรื่องของ ESG ที่เราวิเคราะห์กันก็คือเรามองว่าพื้นที่ของอาจารย์เนี่ยก็ทำไผ่เป็นอินทรีย์ตามมาตรฐาน GAP นะคะแล้วก็ยังมีความเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพอยู่ที่อาจจะยังไม่ได้เก็บนะคะอันนี้เราก็มองเรื่องของ Impact ที่จะต่อยอดรวมทั้ง ทีเนี้ยมันเกิดอาการจูนกันว่าเอออาจารย์อยากจะยกระดับไปตรงไหนและอะไรคือคอขวดก็คือตอนนี้ไฟฟ้ายังไม่เข้านะคะยังไม่สามารถที่จะใช้กำลังแรงม้าได้มากขึ้นนะคะก็เลยคิดว่าจะช่วยอาจารย์ในการนำไปสู่เป้าหมายได้ยังไงนะคะก็เลยเป็นโปรเจกต์ที่เราเมื่อกี้พี่ทายแบ่ง บอกไปแล้วเนาะว่าจะเป็นนวัตกรรมมากขึ้นนะคะอันนี้อาจจะลงลึกที่ One Page Canvas แต่ว่าคนทำ เข้าโรงพยาบาลไปแล้วนะคะก็ขออนุญาตก็คือกลุ่มเป้าหมายก็คือมองว่าถ้าเกิดระยะสั้นเนี่ยเราจะยกระดับวิสาหกิจให้เป็น Green Tourism ยังไงหรือเอาเรื่องท่องเที่ยวมาจับเพื่อดึงในเรื่องของ สาธารณูปโภคอะไรต่างๆให้ดีขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราวิเคราะห์ออกมานะคะอาจจะไม่ได้ลงลึกมากนะคะส่วนที่จะต้องเป็นเป้าหมายเนี่ยก็คือเรื่องของปอดของพื้นที่ EC นะคะก็ยังคงวิสาหกิจของไผ่ให้มีความหลากหลายมากขึ้นนะคะแล้วก็สุดท้ายที่เรา วิเคราะห์กันออกมาว่าระยะสั้นเนี่ยเราอาจจะต้องจะพาวิสาหกิจเนี่ยไปสู่ Green Tourism ได้ยังไงนะคะดึงนักท่องเที่ยวยังไงรวมทั้งควบคู่ไปกับการมีนวัตกรรมเข้ามาจับ ผลิตภัณฑ์ขั้นต้นของอาจารย์ก็คือเรื่องของ จะทำยังไงให้เป็นหน่อไม้ no uric นะคะอะไรต่างๆสุดท้ายก็เราคาดหวังว่าระยะสั้นเราก็จะทำวิสาหกิจไผ่ครบวงจรให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวมา ได้ในเบื้องต้นนะคะเพื่อสร้างรายได้ให้สูงขึ้นค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็อยู่บนเวทีก่อนนะคะ สำหรับในกลุ่มนี้อาจารย์คิดว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจ เพราะว่ากรณีของไผ่ก็ถือว่าตอนนี้ก็อยู่ในไฮไลท์หรือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจเรียกได้ว่าทั่วทั้งประเทศเลยทีเดียวค่ะสำหรับการทำงานของกลุ่มนี้ชื่นชมนะคะ กลุ่มของเคส หรือกรณีตัวอย่างที่เราได้เนี่ยค่ะ จุดเด่นเลยก็คืออยู่ที่ดร.ประสิทธิ์ เพราะนั้นการที่เราจะทำสิ่งใดๆก็แล้วแต่เนี่ยก็คืออยู่ที่ตัวผู้นำเป็นหลักนะ ด้วยเหตุนี้ค่ะอาจารย์เห็นภาพรวมของโครงการนี้แล้วน่าสนใจแล้วในกลุ่มเนี่ยก็พูดถึงเรื่องของความสำเร็จแล้วหัวหน้ากลุ่มค่ะก็ออกมาโปรยเรื่องของความสำเร็จเป็นภาพรวมที่ค่อนข้างสวยหรูมากอาจารย์ไม่มีสิ่งใดที่จะเสนอแนะแต่อาจารย์อยากจะตั้งคำถามแบบเร็วๆแล้วก็ตอบสั้นๆว่าในช่วงระยะเวลา1ปีที่ทางLFC ได้กำหนดไว้เนี่ยค่ะคิดว่าจะทำให้สำเร็จอย่างไร ขอคำตอบแบบสั้นๆเลยค่ะภายใน1ปีสิ่งที่เราวาดฝันไว้ไอเดียนี้จะทำสำเร็จได้อย่างไรขอเป็นแบบรูปธรรมนะคะขอบคุณมากค่ะเชิญผู้นำเสนอตอบได้เลยค่ะ
ระยะสั้น1ปีคิดว่าสิ่งที่เป็นปัญหาของเขาอยู่แล้วเรื่องของระบบสาธารณูปโภคอะค่ะไฟฟ้าเราคิดว่าอาจจะต้องไปช่วยเรื่องให้มีสิ่งนี้เกิดขึ้นภายใน1ปีกับอันที่2ก็คือ ผลิตภัณฑ์ขั้นต้นอะที่ยังเป็นขั้นต้นอยู่เราต้องการเอา นวัตกรรมเข้าไป บูรณาการนะคะเพื่อยกระดับให้เป็น ตลาดที่ใหม่มากขึ้นค่ะอันนี้1ปีในช่วงแรกที่จะช่วยทางกลุ่มวิสาหกิจ
ขออนุญาตถามต่ออีกนิดนึงค่ะปัจจัยความสำเร็จที่จะทำให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จมีอะไรบ้างคะขอหลักๆเลยค่ะไม่เกิน3ข้อค่ะ
พอดีมองหาสมาชิกนะคะตอนนี้สมาชิกเล่นตาดำกันอยู่นะคะเมื่อคืนเรา ทำรายงานกันหนักมาก คิดว่าการมีส่วนร่วมค่ะแล้วก็อย่างที่เรายังค้างหน้านี้ไว้ก็คือ เราจะไปออกแบบให้เขาเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ ใน character ของเขา สิ่งที่คิดว่า จะสำเร็จได้ต้องไปทำเรื่องของการมีส่วนร่วมแล้วก็ออกแบบออกมาให้ตรงกับสิ่งที่เขาต้องการเพราะว่าเขาจะอยู่ตรงนั้น เราอาจจะเข้าไปมองในมิติหนึ่งแต่คนที่อยู่ตรงนั้นคือ อาจารย์ประสิทธิ์กับชุมชนซึ่งเรามองว่า passion ของอาจารย์เขาต้องการไม่ต้องการเป็นวิสาหกิจที่สำเร็จเพียงกลุ่มเดียวเขาต้องการสร้างเยาวชนในจังหวัดและหมู่บ้านของเขาด้วยอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่คิดว่าจะสำเร็จและยั่งยืนค่ะเชิญ
สั้นๆนะครับอยากให้ ทั้งสองกลุ่มนี้ เนื่องจากศักยภาพของฉะเชิงเทราเนี่ย มีสูงมากและอยู่ภายใต้การที่เรียกว่า ต่อสู้ของการพัฒนา EEC เพราะฉะนั้นชุมชนเนี่ย ถ้าได้มีผู้นำที่เข้มแข็งอย่างปราชญ์ประสิทธิ์เนี่ย ถ้าแล้วพวกเราลงไปช่วยด้วยเนี่ยก็น่าจะ เป็นโครงการที่น่าจะสนับสนุนและคิดว่าถ้ามีอะไรให้มูลนิธิจะช่วย ประสานงานเชื่อมโยงได้ก็ยินดีนะครับผมมีอย่างเดียวให้กำลังใจครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ